ฮัลโหล Lifestyle by somsa นะคะ มามื้อนี้สิมา สิมาอันเปลี่ยนเปลี่ยนสายอันนี้เด้อค่ะ lifestyle by somsa อันนี้เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมานี่ล่ะค่ะ เนี่ย เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นเพิ่นบ่มักสายค่ะเพิ่นว่าสายมากับเขาเพิ่นว่ามันบางว่าซั่นบ่บ่ค่อยงาม เพิ่นเลยมาจ้างเปลี่ยนเปลี่ยนกระเป๋าอะค่ะเนี่ยเปลี่ยนสาย มาค่ะช่างสาสิพามาเปลี่ยนอ่ากระเป๋าให้ลูกค้าค่ะเปลี่ยนสายเนาะ ช่างสาก็ได้เตรียมสายใหม่ไว้เพิ่นแล้วเด้อค่ะเนี่ย ตัดขนาดอีหยังไว้เบิดแล้วค่ะมาช่างสาสิพามาเปลี่ยนแต่ว่า อันอันสายนี่เด้อค่ะเวลาตัดเนี่ยเอาไฟแช็กลนๆเนี่ยเด้อค่ะไฟแช็กลนๆนี่เด้อค่ะเดี๋ยวช่างสาบ่มีไฟแช็กก็จะเวลาอันนี้แล้วก็สิบอกลูกค้าไปลนเองเนี่ยค่ะเห็นบ่ มันสิลุยอะค่ะ เอาไฟแช็กลนๆเด้อเนี่ยขอไอ้ตรงเนี่ย มาค่ะ เปลี่ยนสายกระเป๋า lifestyle by somsa แชร์ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะมา บัดนี้เฮาก็จะมา เอาสายนี่ออกให้เพิ่นเด้อจ้ะเนี่ยดึงสายแกะสาย เนี่ยค่ะ บึ๊บ ตรงนี้เฮาก็ตัดอันนี้ไว้แล้วเสร็จละ เนี่ยค่ะบึ๊บนี่ นี่คือสายอันนี้เพิ่นสายเก่าที่เฮาถอดออกมาเมื่อกี้เนี่ย เห็นบ่คะ เนี่ยค่ะ คือเปลี่ยนสายทุกจุดนะคะ สายตามใจชอบลูกค้า เย็บติดไว้ค่ะ เนี่ยค่ะเย็บติดไว้กันเด้อใส่ขอบเนี่ย บัดนี้เฮาก็มา เฮาก็มาเอาอันนี้ออกค่ะ ดึงซังนี่ออกเนี่ยสายข้างนี้ออก เนี่ยค่ะบึ๊บนี่ เอาออกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนสายเขาใหม่ให้เพิ่น บึ๊บเนี่ยเฮ็ดให้มันแข็งค่ะ แล้วดึงออกมาแล้วเด้อ บัดนี้เราก็มา แล้วเราก็มาเอาตัวนี้ออกค่ะ เนี่ย เอาปล้องตัวนี้ออก บึ๊บ นี่เอาออกเด้ เนี่ยค่ะ เอาตัวนี้ออกมาไว้เนี่ย บึ๊บ บัดนี้เราก็เตรียมสายไว้แล้ว สายนี้เด้อค่ะเนี่ย ช่างซาเตรียมไว้แล้ว บัดนี้เราก็มา ใส่ละ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ สอดเขาคือเก่าน่ะค่ะ คือเก่าแล้ว แล้วตัวใดล่ะตัวหนึ่ง ใส่ละ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บึ๊บ เนี่ย เนี่ยค่ะ สอดเขาตามสภาพเก่า อันนี้เราก็ อันนี้เราก็สอดเข้ามานี่เด้อค่ะ อันท้องมัน เฮ็ดตามรอยเก่าเลย เปลี่ยนแต่สายอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงมาจั่งซี้แล้วก็มาเย็บติดเด้อค่ะ บึ๊บ นี่ เย็บติด เปลี่ยนสายกระเป๋าให้ลูกค้าใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ แล้วแล้วเราก็มา คือเย็บให้ได้คืนคือเก่าอะค่ะ สังเกตเด้อก่อนเลาะน่ะ ก่อนเลาะกระเป๋าอะ ให้สังเกตเด้อจ้าว่าเขาเฮ็ดจั่งใด เราจั่งนำ นำ จั่งแกะออกได้ เพราะว่าเราจำได้แล้ว เราก็สิใส่เข้าคืนบ่ยากอะค่ะ จะ เนี่ยค่ะ เวลาเราจำได้แล้ว เราก็จะเข้าคืนง่ายอะค่ะ เนี่ยสอดเข้ามา เนี่ยค่ะ เปลี่ยนสายให้ลูกค้าดีกว่า อันนี้ไม่มีสีดำเลยสงสัยต้องกอสีดำมาค่ะ เพราะว่าสีได้นะคะ ถ้าดำต้องดำนะคะ กระเป๋าเขาจะได้สวย เมื่อกี้ได้สีดำไม่มีค่ะ เนี่ยค่ะ เย็บถี่ๆให้ลูกค้านะคะ ช่วงนี้เขาจะแบกรับน้ำหนัก เย็บแน่นๆค่ะ แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัวไหนเนี่ย ตัวไหนอีกหนอ มีนะคะอีกตัวหนึ่งช่างจ้าไปไว้ไหนอะ ปึ๊บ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  เนี่ยค่ะ ไม่มีแล้วแหละ อ่ะ ปึ๊บ นี่ ตามเลยนะคะ ตามแบบเดิมเลย เนี่ยค่ะ แน่นๆนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ารัด เนี่ยค่ะ พยายามอย่าให้กระเป๋าปิ้นนะคะ เช็คดูสายตรงหรือเปล่าตอนที่เราจะเย็บสายคืนนะคะ ปึ๊บ อืม เนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้สายคือก๊อปปี้ตามนั้นเลย ตามที่เราแกะออกเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีสายอยู่ก้นนี้นะคะ สองสายก้นเนี้ย เราก็ดู แล้วก็ใช้ซอกติ๊กไว้นะคะ เนี่ย ชอล์กติ๊กไว้ อันนี้เขาจะเย็บจากด้านในค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาดึงสายออกค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมา เย็บให้แน่นนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ย คือเปลี่ยนสายให้เขาทุกอย่างต้องเหมือนเดิมนะคะ เราเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ยร้อยให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ดูจำดูค่ะ เนี่ยวิธีเย็บวิธีใส่นะคะ ตรงนี้ก็อยู่เหมือนเดิมให้เขาค่ะ เนี่ย คือก๊อปปี้ทุกอย่างอะค่ะ สายอันเนี้ยใส่ยังไงเอาออกยังไงวิธีเลี้ยวสายยังไงอะค่ะ และวิธีก่อนเย็บนี่นะคะให้สังเกตก่อนให้ให้ดูว่าตรงเนี้ยเบี้ยวไหมแล้วเราค่อยเย็บ เวลาช่างซ่าเคยเย็บไปแล้วแต่ว่าเบี้ยวอ่ะต้องแกะออกแล้วก็มาเย็บใหม่อะค่ะนี่คือเปลี่ยนสายกระเป๋านะคะ เนี่ย คือทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนแต่สายนี้ออกมาค่ะเนี่ยสายบาง อันนี้หนา แล้วก็ ตัวเนี้ย ซึ่งเป็น จุดจุดของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือ ไปสายอะไรเนี่ยที่ได้ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะมา เขาจะมาคล้องตรงเนี้ย เราก็ใส่คืนคล้องอย่าลืมไฟแช็กจุดไอ้ตรง ตรงที่มีรอยปุ่มนี้นะคะเนี่ย เพราะว่ามันจะลุ่ยอะค่ะ ถ้าเย็บเป็นเป็นปุ่มมันไม่สวยเป็นสมอ่าช่างซ่าเย็บเป็นปุ่มนี้ได้ แต่ว่ามันเป็นก้อนนะคะ ใช้วิธีใช้ไฟแช็กลนเอาเนี่ยค่ะไฟแช็กลนเอานะคะ อีกวิธีหนึ่งถ้าเราไป ไปกอดมุมก็จะ ก็จะเป็นก้อนแล้วก็ไม่สวย นี้เรากำลังจะมาใส่อันนี้คืนให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันตรงนี้คือสายรูดตรงนี้ก็คือ โอ้ย ตรงนี้ก็คือรูดให้มันตึงให้เขาค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็จะเข้าดินของเขาเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไฟแช็กนะคะ เนี่ยค่ะ ขนสัมภาระเขาเข้าคืนค่ะเนี่ย ไม้แบตไม้ตีกอล์ฟเขาเนี่ยหนังสือเขาเนี่ย เนี่ยค่ะแล้วก็ เข้าคืนให้ลูกค้าค่ะ ใส่คืนให้เขาก่อน เนี่ยค่ะ ก็จะได้กระเป๋าสายใหม่ให้ลูกค้าจ้าให้นักเรียนนักศึกษาจ้า อันนี้ก็ยืดหยุ่นตามแล้วแต่นะคะตามความถนัดของเขา ช่างซ่าจะดึงขึ้นเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ให้เขาไปแต่งเอา เนี่ยค่ะได้สายใหม่วิ่งเลย เนี่ยค่ะคืออะไร เราเอาออกให้ลูกค้าถ่ายเปลี่ยนนะคะ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย เอาออกแล้ว นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ แบ่งปันจ้า ขอบคุณกดไลค์ ขอบคุณกดแชร์ ขอบคุณการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ